อ่ะ
มานี่มาต่อเรื่องเลยนี่
ถ้าได้มามาต่อเนื่องครับพี่น้อง มันไกลๆเนาะ จะว่าจักกิโล บ้านโคกสีผมเลย
ไปตรงนี้เลยแล้วนี่
โอ้ยมันแม่นจะหาโมงก่อนซะบ่ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจโอลีฟสายมันทุกท่านครับ วันนี้ผมก็อยู่กับทีมงานของเสี่ยเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับพี่น้อง อ่า รถวิ่งประมาณหกคันครับ ที่เด็ดของเสี่ยเอ็มครับอันนี้ อ่ะเดินหอบด้วยเอ้ย สำลักครับสำลักน้ำมัน <laughs> จัดเลยเอาให้เสร็จ หกสิบเที่ยวเหลืออีกคนละสองเที่ยว เนี่ย ดูโฉมหน้าครับ เอ็ม วี เอ็ม สองสี่ศูนย์ครับพี่น้อง สวยมากครับ สวยจัดประหลัดบอกครับรถเสี่ยเอ็มมอเตอร์ครับ เด็กท้ายบ้านครับ เด็กท้ายบ้านโมนิฟายทีมครับพี่น้อง อ่าสนใจ นะครับ ถมที่ นะครับสนใจดินสวยๆนะครับในอำเภอเมืองมหาสารคามก็ติดต่อเสี่ยเอ็ม มอเตอร์มหาสารคามได้เลยนะครับพี่น้อง อ่าใส่ดินสวยใส่ดินงามครับ ดูว่าดินสวยๆเลย อ่ะ หุ่นดันเราก็จะเป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับพี่น้อง อ่ะออกใหม่ป้ายแดงครับ เพิ่งออกมาได้ปีกว่าครับ สอบถามข้อมูลมาบอกว่าโอ้ใช้งานดีครับ เมื่อก่อนเล่น แอล สามสิบหก นะครับก็มาเปลี่ยนเล่น อ่าสี่สิบนะครับเอ้ยสี่สิบเจ็ด นะ พี่แกก็มาเปลี่ยนเล่นสี่สิบเจ็ดได้ประมาณสักสองปีก็มาเอาเจ้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับเนี่ยคันนี้เลย ครับ อ่ะ หน้างานหกสิบเที่ยวครับ เก็บเก็บเล็กผสมน้อย <laughs> เก็บไปเรื่อยๆครับราคาดีแล้วก็ ปล่อยครับพี่น้อง ตัวนี้ราคาเทก็อยู่หลักสี่นะครับหลักสี่ ประมาณนี้ นะครับ อ่าพี่เอ็มแกก็ ยนหยวนให้ครับยนหยวนให้รถ หกล้อดำครับพี่น้องรถยนหยวนให้รถดำ นะครับ ก็หยวนตัดใส่กันนะครับ ให้ทั้งสองฝ่ายครับ อ่าทีมงานนี้จะเป็นอย่างนี้ครับพี่น้อง โอ้ แบบ เถ้าแก่ใจสปอร์ตครับ หน้าตาหล่อเราด้วยนะครับ อ่าได้ยินข่าวว่าพี่สิบล้านครับสิบล้าน มาวิ่งงาน กับทีมงานของเสี่ยเอ็มมอเตอร์ด้วยพี่น้อง อ่าเมื่อผมไปถ่ายหลายๆคลิปก็ไม่เจอแกนะพี่สิบล้านเนี่ยอ่า ตัวเต็งครับตัวดังของทีมงานนะครับพี่น้อง ทีมงานของเสี่ยท๊อปแท๊ป หกล้อไฮโซ นะครับ อ่ะ ช่วงรอรถดำเราก็ชม คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดไปก่อนนะครับ อ่ะ มาแล้วครับ มาสองเลยงานนี้ มีเจ้า เอฟ อาร์ อาร์ ครับรถห้างแท้ครับตัวนี้ เนี่ยกับเจ้าร็อกกี้ โอ้ยถอยยาวเลย อีพอแล้ว โอ้ตัวนี้ไม่ใช่ เอฟ อาร์ นะตัวนี้ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่น้อง อ่ะ ถ้ามาก็มาติดต่อกันครับพี่น้องถ้าไม่มานี่หายเงียบเลยนะครับประมาณสามสิบนาทีนะครับเพราะว่าบ่อค่อนข้างที่จะไกลครับ เนี่ย โอ้รถหล่อจริงๆครับ รอมากคันนี้ สวยแท้ว่ะ เยี่ย เหลืออีกประมาณสักอ่า ยี่สิบกว่าเที่ยว นะครับ ก็จะปิดจ็อบหน้างานตรงนี้แล้วนะครับ อือมาดูมุมนี้ ย้อนแสงไปไหมครับน้อง โอ้แรงมาก อ่ะ ฉีกหนึ่งครั้งครับล้มเลยนะครับพี่น้องฉีกหนึ่งครั้งแล้วก็ ตัดเลยนะครับ สวยงามมากแรง คนขับขาโหดครับ ผมว่าอีกสิบห้าเที่ยวมันน่าเต็มลงแม่ เอาลงแจนั่นนะ อ่ะมาเลยครับ ฟูโซ่ สองสี่หรือว่าสองสิบเนี่ย เอ้า ไม่เห็นรถพี่สิบล้านเลยหายไปไหนวะ อ่าคันนี้มาก่อนเลยเนี่ย โอ้โห อ้าว โอ้เป็นอะไรนี่ <laughs> ขั้วแบตรวมบ่
แม่น
<laughs> ขั้วแบตรวมครับ
บ่ เพิ่นซื้อไว้แล้ว กลับไปสิไปเปลี่ยนนี่แหละ
โอ้เอาเดี๋ยวก็แล้วงานเนาะ
กลับไปจั่งสิไปเปลี่ยนนะ
เป็นจะได้ปะล่ะ เห็นบ้างเนาะ ว่ามันแน่น <laughs> ยังแตกปุ๊บเป๊กปุ๊บเป๊กออก อ่าขั้วแบตไม่แน่นครับพี่น้อง
อืมคือมันจังขาดตรงไหน
เอ้าไอ้สิบล้านบออกมาเถอะ
คุยกับเสี่ยเอ็มอยู่พุ่นมั้ง เห็นรถ วิโก้อยู่พุ่น เห็นรถวิโก้อยู่บ่อไหม
มันก็รวมเนาะ คือจังมันขาดใน
แม่นคือจังมันขาดบ่กล้าขาดแฮง
มีสายพ่วงมานะ พ่วงลูกหนึ่งก็ได้แม่น
บ่ได้เอามา นี่หมดช่วง
เอามาพ่วงลูกหนึ่งก็น่าสิติดเนาะ มีสายพ่วงมา <laughs> พ่วงลูกหนึ่งก็น่าสิติดแล้ว อู้แบต แบตลูกใหญ่มากครับพี่น้อง นี่ดู แบตลูกใหญ่ครับพี่น้อง เสื้อสวยครับ ย่องเบามิวสิกครับออนทัวร์
มันเคยเป็นว่า เป็น วัง กวนจีเทียงนี่ก็เป็นดับเทียนึง มีหนอตัวใหญ่กว่านี้บ่ อยู่รถ
นอนหน่อยนะ
บอกคนซื้อไว้แล้วกลับไปว่าสิไปเปลี่ยนนี่นะ
โอ้ เกือบมิดล้อครับพี่น้องดินทรายก็อย่างนี้ครับ
มีครีมหลอกขาไปกวนพอดี
อ่ะ เดี๋ยวมาดู พี่สิบล้านครับพี่น้อง <laughs> มาแล้ว นี่ไง เฮ้ย <laughs> อ่ะขาแรงครับเข้ามาเลยลูกพี่ <laughs> โอ้ย้อนแสงครับพี่น้อง นี่ดู การเบิ้ลคันเร่งครับ <laughs> ได้ใจครับพี่น้อง
อ๋อข้างๆกันด้วยนั่น
<laughs> มาเลยลูกพี่นี่ต้นกล้วยนี่ส้นลงไป เออ เสียตังค์ <laughs> อ่ะ เอา อ่ะเดี๋ยวไปสอบถามครับ